โอ้ยหนาวก็ดูหนาวอ่ะหนาวโอเคครับผมสวัสดีทุกคนนะครับนะวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Grow a Garden กันอีกแล้วนะ ซึ่ง episode นี้ เอ้า มารอบสองนะเมื่อกี้หลุดนะเองโอเคครับนะวันนี้ก็มาอยู่ใน episode หกนะก็วันนี้ครับตัวเกมทำการอัปเดตไปเรียบร้อยนะซึ่งอัปเดตใหม่เนี่ยครับนะเดี๋ยวผมจะพยายามอ่าไม่เชิงสรุปดิเดี๋ยวผมจะพยายามเล่นในอัปเดตใหม่แล้วกันนะเพราะว่าอัปเดตที่แล้วนะก็คือผมไม่ได้เล่นนั่นเองนะก็คือเล่นไม่จบอ่ะอ่าเข้าใจป่ะเล่นไม่จบแต่ อี พี เนี้ยผมว่าเล่นจบแน่นอนนะนะมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะสำหรับอัปเดตเนี้ยเป็นอัปเดต crafting นะนี่อัปเดต crafting นะก็จะมีเนี่ยของมาใหม่นะอุ้ยอ๋อนี่สปริงเกอร์ของ craft เมื่อคืนนะ เห็นไหม นี่มีของใหม่เลย อันนี้ก็จะเป็นของเก่านะ อันนี้ก็เป็นของเก่าด้วยนะเนี่ยของก็จะมานี้ซึ่งผมได้เป็นได้สองอันนี้มาแล้ว เหลือแค่นี้ยังไม่มา เดี๋ยวผมคิดว่าผมต้องเอาแหละ อันนี้เดี๋ยวผมผมทำแน่นอนนะสำหรับอันนี้นะ แล้วก็มีอันนี้ครับ anti bake นะ anti bake anti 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 เชยอันนี้ครับผมเป็นแพ็ค bee นะ ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยนะแพ็ค bee ทำอะไรได้ ผมไปหาข้อมูลมาแล้ว ซึ่งไอแพ็ค bee เนี่ยมันสามารถเพิ่มขนาดกระเป๋าเราได้เว้ย อ่า ก็คือเราต้องเราต้องใช้ของ craft ประมาณนี้ครับนะ ก็จะมีใช้ anti bee egg ใช้ sunflower purple dahlia น้ำผึ้งสองร้อยห้าสิบ อัน โอ้ย ผมติดปัญหาตรงที่น่าจะ sunflower แหละคนดูนะ อย่างอื่นก็ไม่น่าติดปัญหาอะไรนี่ครับ แล้วก็มีของมาขายเหมือนเดิมครับ ก็จะมีนี่ครับเป็นช็อกช็อกเอาฟุตเหรอ อ๋อ อันนี้เป็นปืนครับยิงแล้วมันติด buff สายฟ้านะ แล้วก็อันนี้เป็นปืนที่ติด buff pollinate อันนี้ปืนที่ยิงติด buff โกโก้ อ่า จะเป็นประมาณนี้เลยนะ แล้วก็มีนี่ครับสปริงเกอร์ใหม่ ซึ่งผมทำการ craft แล้วสองอันนั้นก็จะมีอ่า spicy นะสปริงเกอร์ แล้วก็เป็นอ่าสไปเอ่อเรียกว่าอะไรวะ sweet smoker sprinkler นะ ไม่สำเนียง สำเนียงแล้วเนี่ย นี่ก็มีนี่ด้วย blueberry sprinkler นะ แต่ผมยังไม่ได้ craft นะ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาใช้สองอันนี้แล้วกัน เพราะว่านั่ง craft อยู่เมื่อคืนนะ ก็หาของอะไรแป๊บเดียวได้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ craft เมล็ดเว้ยนะ แล้วก็อันนี้ครับเป็นแพ็คเมล็ดใหม่นะ ก็เป็นแพ็คฟรีนะ แต่ต้องใช้น้ำผึ้งแรกหน่อยนะ ซึ่งผมก็มีอยู่นะ แล้วก็เป็นต้นใหม่ครับ ต้นมาคุณนาเออเป็นต้นใหม่นะ แล้วก็นี่ผมทำอันนี้แล้วต้นซันโครนะใช่ป่ะ <laughs> ชื่อนี้ว่าซันโครนี่ครับต้นซันโครผมปลูกไว้แล้วนะ ต้นซันโครนี่ครับเป็นหน้าตาของต้นซันโครนะ แต่ต้นเล็กๆไงไม่รู้อะไม่แน่ใจเป็นต้นแหลมนะ ผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นต้นแหลมไหมก็คือยังไม่ได้นี่หรอกโอเคเดี๋ยววันนี้นะก็มาอัปเดตสวนแบบนี้แล้วนะ ก็คือนี่ครับอัปเดตสวนก็คือสวนเราก็รูรกขึ้นแล้วนะ ผมก็ย้ายพริกครับมาไว้ข้างหน้านะ แล้วก็นี่ moon melon ก็เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิม และตรงนี้ครับเป็นต้นมะม่วงนะก็คือมะม่วงทั้งแถบใช้คำว่าทั้งสวนเลยก็ได้นะเห็นว่าก็จะมีติด buff เยอะแยะไปหมดเลย มีติด buff เยอะแยะไปหมดเลยนะ ตอนนี้มะม่วงเราคือใช้คำว่าสุดยอดแล้วนี่ครับแล้วก็มี Ember Lily เห็นไหมผมมีทั้งหมดสามต้นนะที่ปลูกตอนนี้มี Ember Lily ที่ปลูกสามต้นนะเห็นปะ Ember แต่เขาจริงอะ Ember Lily ผมมีในตัวเยอะกว่านี้เว้ยคือคือในเนี่ยที่คุณดูเห็นอะมันจะมีแค่สามต้นใช่ไหมนี่ครับแล้วผมแล้วมาดูกันในกระเป๋า Ember Lily ผมมีหกต้น ผมมีหกต้นเลยนะสำหรับต้นแอปเปิลลิลลี่นะก็ยังไม่ได้ปลูกนะก็พยายามจะเคลียร์พื้นที่อยู่นะพยายามที่จะปลูกอยู่ซึ่งคิดว่า moon melon อาจจะไว้ย้ายไปข้างหลังละเพราะว่า moon melon มันน่าจะรกเกินนะแล้วก็มีต้นถั่วครับนี่ผมปลูกไว้สามต้นนะอันนี้เป็นต้นต้นที่แบบว่าไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็กมากนะเห็นป่ะนี่แล้วก็มีต้นแบบมินิอ่าต้นมินิต้นหนึ่งแล้วก็มีในตัวด้วยนะซึ่งในตัวก็จะมีประมาณมีสามอันนะก็เป็นหกต้นนะแต่ยังไม่ได้ปลูกนะเพราะมันก็รกเหมือนกัน <laughs> ตอนนี้ครับก็ทอดยิงตรงนี้ผมใช้เป็นปลูกอ่าใช้คำว่าเป็นปลูกอะไรปลูกต้นเห็ดนะก็จะมีต้นเห็ดอยู่ข้างหลังแต่ผมเพิ่งเก็บไปเมื่อเช้านี่เองนะก็คือไปทำ quest แหละโอเคมาในวันนี้ครับผมก็จะมาทำการแก้มือรอบที่แล้วนั้นในการสุ่มแพ็คนะก็คือผมสุ่มไปใช่ไหมไม่ได้เลยนะแต่รอบนี้ครับผมได้ทำการเตรียมมาไปเทียบร้อยครับก็คืออยู่ไหนวะอ่าแพ็คซิสแพ็คซิสไหมนี่ผมแก้มือหนึ่งร้อยแพ็คมาดูกันว่าทานตะวันผมจะมาหรือไม่คนดูคิดว่าทานตะวันจะมาหรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวเราดูกันนะวันนี้ก็อยู่กันยาวๆนะครับสำหรับการสุ่มต้นทานตะวันนะคิดว่าจะมาไหมถ้าเกิดใครคิดว่าน่าจะมาฝากกดไลค์นะกดติดตามด้วยนะถ้าคุณคิดว่าจะมาถ้าคุณดูคิดว่าไม่มาแล้วนะก็คือก็คือยังไงต้องมาเข้าใจปะต้องมาอยู่แล้วนะโอเคไปเริ่มสุ่มกันเลยผมจะสุ่มในการกด skip ไปเรื่อยๆนะแล้วก็เอ่อจะรีบสุ่มนะเพราะว่ามันเยอะมากร้อยอันอ่ะเดี๋ยวผมก็พยายามจะหยุดที่ตอนที่มันแบบมีอะไรแปลกๆมาแล้วกันนะโอเคไป time skip let's go เรียกว่าต้นแพ็คออกมาตรงนี้ด้วยนะนี่แพ็คออกมาด้วยเห็นปะมันจะได้ดูแล้วตอนนี้ผมสุ่มไปเกือบจะสิบแพ็คแล้วนะคือไม่มีวี่แววว่ามันจะมาเลยนะขนาดเพื่อนเลยยังไม่มาเลยโอเคไปคลิปยาวไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคุณดู what the hell เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยแคปเลยแคปเลยอย่าไปขิงเพื่อนนี่หว่า อุ้ยหกสิบสองแพ็คโอ้ my god อุ้ยเหลือหกสิบสองแพ็คผมสุ่มไปเท่าไหร่เนี่ยสามสิบแปดโอ้ยนี่จะทัศวรรณมาพอดีโอ้โห โอ้ย สุ่มเบิร์นโอ้ยเชี่ยมาเลยโอ้โหแล้วเหลืออีกหกสิบอัน เอ้ยคุณดูเหลือหกสิบอันอ่ะโอ้โห หกสิบอันผมจะเอาไปทำอะไรวะเนี่ยนะหกสิบอันงั้นผมสุ่มหมดเลยกันนะพอดีว่าถ้าถ้าไปแลกแพ็กอันใหม่อ่ะผมน่าจะใช้น้ำผึ้งเยอะได้อยู่นะโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มต่อเลยดีกว่าเชี่ยมาโอ้ยมาไวเกินนะโอเคไปซื้อต่อนะดีนะผมกด skip รัวๆเนี่ยมันได้ไม่ต้องเสียเวลาด้วยไปอีกหกสิบแพ็ค let's go เฮ้ย สอง โอ้โอ้โอ้ อีสองต้นโอ้โห โอ้โหแพ็คสุดท้ายโอ้ยไปเลย โอ้ยวันนี้โอ้โหวันนี้วันนี้ดวงดวงโอ้โอ้ my god อี โอ้โหคุณดูคุณดูคุณดูคุ้มเฮ้ยแพ็คแพ็คลุงไม่ออกเลยเว้ยคุณดูแต่เจ๊เช่อุ้ยถ้าโหโอเคมาเปิดไข่ดีกว่ามาถ้าแมงปอมาอีกวันนี้คือดวงผมสุดละวันนี้ถ้าแมงปอมาคือดวงสุดแล้วนะโอเคไม่มีไม่มานะถ้าแมงปอมาคือสุดเอาสัตว์เลี้ยงเต็มอีกแป๊บนึงซื้อสัตว์เลี้ยงนะคุณดูขอเวลาแป๊บนึงโอเคผม sell สัตว์เลี้ยงเสร็จแล้วมาเดี๋ยวเรามาเปิดอีกสองฟองกันมาดูกันว่าเฮ้ยถ้าถ้าแมงปอมาวันนี้คือดวงสุดมากเลยนะเว้ยแมงศูนย์จุดสองห้ามันโผล่มาหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันจะเหลือยากอะไรวะโอ้ยไม่มาโอ้ยวัวมาโอ้ไม่ไม่แย่นะไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่โอเคครับวันนี้โอ้โหใช่ว่าสุดจัดเลยนะมาเดี๋ยวเราปลูกต้นทานตะวันกันดีกว่านะเดี๋ยวผมหาที่ปลูกก่อนให้มันเด่นๆเออนี่ตรงนี้โล่งเลยนี่มาผมปักเลยนะต้นทานตะวันนะแล้วเดี๋ยวผมใช้สปริงเกอร์ใหม่ด้วยนะมีทั้งหมดสองอันนะสปริงเกอร์ใหม่อ่ะโอเคสปริงเกอร์อยู่ไหนนี่ครับสปริงเกอร์ใช้เป็นนี่เลยอยู่ไหนปักเลยปักผมจะใช้เป็นเอ่อเป็นสูตรของผมนะอันนี้คือคนดูจะใช้ตามผมก็ได้นะผมจะใช้เป็น basic ห้านะแล้วก็อ่า advance เป็นสี่นะสอง สาม สี่นี่ basic ห้า advance สี่อ่า godly เป็นอ่าสองนะครับตามนี้เลยนะแล้วผมก็จะมีสปริงเกอร์ใหม่ด้วยเห็นไหมอุ้ยจะเป็นสปริงเกอร์นี้อ๋อระยะมันกว้างเพราะมันเป็นในนี่เห็นไหมสปริงเกอร์นี่ครับระยะมันกว้างมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมปลูกต้นต้นทานตะวันนั่นแหละเดี๋ยว วางไว้ตรงไหนดีเนี่ยแต่ผมยังไม่อยากใช้ดิมันน่าจะนี่น่าดูเหมือนต้นทานตะวันเรา นี่ต้นทานตะวันเราโตแล้วสองเปอร์เซ็นต์โอ้โห อุ้ยบอกต้นต้นทานตะวันมันจะโตอีกตั้งนานได้เลยว่ะเนี่ยอุ้ยโคตรภูมิใจอ่ะได้ต้นทานตะวันแต่อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวผมหาที่ปลูกนะเดี๋ยวผมถอนเตอไอ้ต้น purple dahlia ทิ้งนะแล้วก็เดี๋ยวผมโยกต้นนี้ด้วยนะเดี๋ยวผมทำรังไม้แล้วกันนะแต่นี่โอเคเหมือนวิดีโอนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะอะไรต่อนะสำหรับ craft ของเนี่ยส่วนใน craft ของเนี่ยครับผมจะไม่รู้นะว่าต้องใช้อะไรบ้างเดี๋ยวผมอ่าส่วนไอ้ของพวกนี้นะผมคิดว่าผมน่าจะทำได้ง่ายๆนะ ก็น่าจะมีอะไรบ้างไอ้ตรงส่วนไอ้สปริงเกอร์นี้ที่ผมมารีวิวให้อีกทีนะเดี๋ยวดูในคลิป short แล้วกันนะว่าสปริงเกอร์นี้มันถามว่าทำอะไรได้นะก็ เย้วันนี้วันนี้ใช้ว่าดวงดวงผมมันสุดเกินมา ดวงผมมันสุดเกินมาคนดูแม่ร้อยแพ็คผมได้ทานตะวันเลยคุณรู้ว่าคุ้มมะวิแมงปอใส่โกยเหรออืมโอเคครับผมวันนี้วิดีโอนี้ผมไม่มีอะไรมากมายครับนะก็วันนี้ครับผมไปแล้วนะไว้ก็ไว้เจอกันนะวันนี้ผมบอกเลยดวงผมสุดจัดนะก็กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับนะก็คือผมได้ทานตะวันมาไปเรียบร้อยครับนะแต่ต้นลุงกูไม่ได้เลยนะต้นลุงเนี่ยโอเควันนี้ผมไปครับนะไว้เจอกันทุกคนไปครับบ๊ายบายเจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย